สวัสดีครับจากช่องช่างคอมมือหนึ่งนะครับก็ มาแนะนำวิธีนะครับการแกะเครื่องของ L110 นะครับท่านใดกำลังจะแกะ นะครับก็บางทีแกะเพื่อจะดึงน้ำหมึกนะครับเนี่ยบางทีมันติดนะครับเนี่ยมันยกน้ำหมึกตรงนี้ไม่ได้นะฮะเราจะแกะฝานี่หมดเลยนะครับตอนนี้ช่างชิน แกะน็อตมาแล้วนะครับก็เลยดูแล้วมันง่ายดีก็เลยจะอัดคลิปไว้นะครับก็คือมีน็อตกี่ตัวแล้วเนี่ย2 4 6 8ทั้งหมด8ตัวนะครับก็คือไขนะครับช่างชินทำภาพ3มิตินะครับ โอเค นะครับก็มีตรงนี้1ตัวนะครับเนี่ยตรงนี้1ตัวนะครับ1ตัว2ตัวง่ายครับ อยู่ที่น็อตเอง1ตัว2ตัวได้ไหม3ตัว นะครับ3ตัวอ้าว3ตัวนี่นะครับ3ตัวนี่แล้วก็4ตัวนี่นะครับ4ตัว2 4 2 4 6 8นะครับ4ตัวนะครับ4ตัวเสร็จมันมีด้านข้างนะครับเนี่ยด้านข้างตรงน้ำหมึกนี่นะครับอีก3ตัวนะครับเนี่ยครับ โอเค3ตัวนะครับมีตรงนี้1ตัวตรงนี้อีก2ตัวนะครับ แล้วอันไหนตัวล่ะ <laughs> ก็เนี่ยจะประมาณนี้นะครับเนี่ยพอได้แล้วก็สามารถ ยกนะครับขยับนะครับมันจะมีฝั่งนู้นอ่ะ ขยับฝั่งนี้ก่อน ยกตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขยับ โอ้ช่างชินเหมือนว่า ตอนเมื่อกี้มันออกแล้วนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับบางทีต้องเอาเท้าขึ้นมาช่วยนะครับ นี่นะครับนะครับมันจะตรงนี้มันจะยกขึ้น ได้นะครับ ดันตรงนี้ลงไปก่อนนะครับ โอเคขอโทษนะคะมี ชินมีมือเดียวโอเคเนี่ยมาถึงตรงนี้มันก็ยกปึ๊บด้านฝั่งนี้ก็ออกมาได้เลย นะครับนี่เลยนะครับ ออกแล้ว นะครับ ก็ยกมา โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยพอยกออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ นะครับ ยากไหมครับง่ายๆนะครับวันนี้ก็นิดเดียวสั้นๆนะครับก็มาอัดคลิปแล้วก็ พอเรา ยกตรงนี้มาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะดู จะถอดตรงนี้ได้ง่ายนะครับวันนี้ช่างชินที่ช่างชินแกะก็เลยเพราะว่าจะเอาเนี่ยถอดตลับนี้ออกมาดูนะครับน้ำหมึกนี่มันหมดนะครับเราต้องดึง นะครับดึงเพื่อจะให้น้ำหมึกมัน ไหลเข้าตลับเพื่อจะไปสั่งปริ้นนะครับทุกสีเลยนะครับแห้งหมดเลย แห้งหมดเลยแห้งหมดเลย นะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็ เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ในช่องช่างชินก็มีนะครับ วิธีการดึงน้ำหมึกแล้วก็การ print test การล้างหัวพิมพ์นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับ หรือ Epson L110 ไว้แค่นี้นะครับ โอเค ประกอบก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ช่างชินมือหนึ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ช่างชินมือหนึ่งลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ